ผู้สูงอายุเนี่ยก็น่าสงสารเนาะมีข้อจำกัดเยอะ แล้วสิ่งหนึ่งเคยคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า อัตราการตายสูงสุดมันเกิดจากล้มเคยสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันเกิดจากว่าเขามองเห็นไม่ค่อยชัดถ้าเกิดสมมุติเราแบบช่วยทำให้แบบเขามองเห็นได้เหมาะสมอะแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย ผู้สูงอายุอะค่ะชอบความมืดแสงจ้าๆบาดตาอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบอะไรที่มันค่อนข้างมืดแต่ในขณะเดียวกันตาเขาอะค่ะเริ่มเปลี่ยนการที่เขาจะมองเห็นอะไรที่ชัดเจนมุมบันไดตัวเลขหนังสืออะมันต้องใช้ค่าแสงที่ค่อนข้างสูง อะไรบ้างที่มองออกไปที่เขาควรจะเห็นแล้วเขาสบายตาที่เขาอยู่แล้วเขาพึงพอใจอะ รู้สึกพึงพอใจในการมองเห็นนะอยู่แล้วมัน รื่นรมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของสีของเฟอร์นิเจอร์สีของพื้นผิวต่างๆ